ขึ้น ในสภาพอากาศตอนนี้เห็นนะครับ เราจะมองไม่เห็นภูเขานะครับ ผู้ชายในบ้านก็วิ่งกับผู้หญิงคนนี้กลับเข้าบ้านพอเขาก็ตามข่าวถูกยิงก็เสียชีวิต เพราะในคลิปโอเคนะครับเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้แล้วก็ให้พวกเรา นะรักษาตัว
ข้างล่าง ล้างมือที่สำคัญระยะห่างเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเมื่อที่ผ่านมาก็คือติดกันจากการอยู่ใกล้ชิดกัน เขาบอกความกลัวยังไม่ทัน
อะ
ก็สภาพหมอกควันของโรงเรียนเรานะครับ ก็มีทุกๆปีมีทุกๆหน้าร้อนครับ
อืม
ก็จะมีหายใจไม่ออกบ้างครับ บางคนก็เป็นโรคภูมิแพ้บ้างครับ
อืมเป็นเยอะไหมที่โรงเรียนเนี่ย
ก็เป็นน้อยอยู่นะครับ
อืมทุกปีนี่เป็นเยอะไหมทุกปีเนี่ย
ทุกปีเป็น
อืมที่ไปโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคัดจมูกอะไรต่างๆเนี่ยมัน
อ๋อเป็นไม่ค่อยเยอะครับ
ไม่ค่อยเยอะอะเนาะ
ใส่แมสเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าจมูกครับ
ก็มีหายใจติดขัดบ้างค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ หายใจไม่ทั่วท้องเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นหมอกควันที่มีทุกๆปีอยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยมีความชินแล้วก็กลายเป็นการ เป็นเรื่องปกติไปแล้วอะค่ะ เราก็ต้อง save ตัวเอง
อืม
ใส่แมส ไม่อยากให้เผาค่ะ
ผล
เพราะว่า มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับทุกปีอะค่ะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก
อืม
ให้เป็นการอบรมให้แก่ชาวบ้านก็ได้ค่ะ ให้แบบว่า ไม่ให้เกิด แบบนี้เกิดขึ้นอีกเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคนป่วยนี่มีเยอะไหมในโรงเรียนเนี่ย
ไม่ค่อยมากค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนก็ปกตินะคะเพราะว่าโรงเรียนได้เปิดแบบออนไซต์ค่ะแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนเฉพาะนะคะก็คือแต่ละห้องมีห้องเรียนประจำของตัวเองค่ะดังนั้นนักเรียนก็มาเรียนตามปกติ นักเรียนที่มาเรียนตามปกติก็จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์โควิดด้วยนะคะแต่ละห้องก็จะมีพัดลมค่ะก็ห้องละ4ตัวนะคะแต่ละห้องก็จะ มีการ เว้นระยะห่างด้วยอะค่ะ ก็สำหรับสถานการณ์หมอกควันนะคะ ก็เราไม่สามารถที่จะช่วงนี้ไม่สามารถจะเปิดเครื่องปรับอากาศได้นะคะ เพราะว่าเป็นภาวะเสี่ยงของโควิดด้วยนะคะ จึงทำให้ใช้ได้แต่พัดลมนะคะ ก็จะสามารถช่วยระบายหมอกควันได้บ้างนะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนบางกลุ่มนะคะ ที่อาจจะมีอาการข้างเคียงของหมอกควันก็คือหายใจไม่สะดวกนะคะ แล้วสำหรับ การป่วยหรืออะไรก็คือ ไม่ได้รับรายงานจากผู้ปกครองว่าเด็กๆป่วยจากหมอกควัน แต่อาการที่โดยส่วนตัวแล้วที่พบก็คืออาจจะมีการจามบ้าง แสบตาบ้างค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะหนาหมอกควันก็คือหนามากขึ้นนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นท้องฟ้าค่ะ